มาพี่น้อง มาหั่นแพ็คลำไยกันพี่น้องเลยพูแพ็คใส่ถุงเพื่อนพี่น้องหารายได้หารายได้ <laughs> หารายได้หารายได้ทางส่วนตัวเนี่ย หารายได้กับมักไหมพี่น้องมามาโอ้โหเนื้อหนาๆเลยพี่น้องเลยเนื้อหนาๆใสๆเลย มากง่ายโอ้โอ้โอ้ <laughs> มีคนอยากกินบ้างเนื้อง่ายงามพี่น้องหวานนะพี่น้องเนาะอืมมาให้เบิ้งแซ่บมาแล้วพี่น้องเอ้ยกินน้ำกันเนาะอืมอืมจับแพ็คให้ส่งก็พี่น้องอืมแพ็คให้ส่งขายใครอยากซื้อแล้วทักเข้ามาเด้อใครอยากได้ทักเข้ามา <laughs> มามาลำไยกันพี่น้องแซ่บแซ่บหวานหวานหอมหอมนี่พี่น้องเลยลำไยจะลำไยลำไย
ดูเลยเนี่ยรัง
<laughs> ก็ว่าว่าเป็นบ้าแล้วก็เป็นบ้าแล้วพี่น้องเอ้ยมาซ่านลำไยนะพี่น้องค่อยๆลำไยจะเฮ็ดยังไงล่ะผีบ้ากับผีบ้าพี่น้องเนาะผีบ้าได้เงินได้คำเก่าวันนะพี่น้องเนาะ <laughs> นะพี่น้องเราก็ใส่ถุงกันแล้วเนาะให้ถุงละโหลพี่น้องเอ้ยพวกได้รวมทั้งหมดเสาเอ็ดถุงพี่น้องได้เสาเอ็ดถุงเนาะ